สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย ท่ามกลางเสียงสายฝนเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหแบบนี้ ฝนลงเม็ด อันนี้อยู่ใต้กองร่มนะนี่ใต้ร่มสีแดงเนาะ แต่ว่าตอนเที่ยงคุณตาวิถีไทยก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเช่นเคย เนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้นี่ ที่ชื่อว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กลักษณะเป็นแบบนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กท่านผู้ชม เป็นลายๆสวยงามแบบนี้เห็นไหม สองก่อนี่เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะ เจ้ากรุงไกเซอร์ก็สิเป็นแบบคล้ายๆลายแผนที่ สวยไปอีกแบบนึงนะสวยไปอีกแบบนึง คุณตาวิถีไทย เจ้ากรุงเดนมาร์กนี้นะเป็นบอนที่ฟอกอากาศไหมคือ ปรับ บรรยากาศให้ สดชื่น คือคลายออกซิเจนว่าง่ายๆไป ใช่ ตามที่เราได้เรียนมาทฤษฎีของวิทยาศาสตร์เนาะ ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภท ก็จะคลายออกซิเจนเนาะในช่วงตอนกลางวัน แล้วเวลาตอนกลางคืนก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ไหมคุณตาวิถีไทยคุณนะฝนตกพัดแดดออกแล้วแบบนี้ท่านผู้ชมไหม ว่างหนึ่งคุ้มคึมว่างหนึ่งแดดนะ มันก็เลยว่าเป็นฮ่าๆมา <laughs> ก็บ่เป็นหยัง เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครู ยกเอาต้นบอนสีที่ชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกนักเรียนว่าลูกๆนักเรียน วันนี้ ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสี ต้น บอนสีที่ชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กเห็นไหม นักเรียนมักขนาดเพราะเป็นวิชาที่ชอบอยู่แล้ว ใช้จินตนาการที่แบบ ไม่มีขอบเขตว่าง่ายๆไป <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกรกับประกาศ ในช่วง <coughs> ขออภัยครับในช่วงที่แขกกำลังรับประทานอาหารเนาะแล้วงานพิธีการเบิดละ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เจ้าภาพไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจาก มีเจ้ากรุงเดนมาร์กบอนสีราชินีแห่งใบไม้ แจกให้กับท่านคนละหนึ่งต้น หยิบเอาเลยครับ คุณยายท่านหนึ่งเพิ่นก็มากินข้าว นะในงานบุญนี้แหละ ยายขอสักสองต้นจะได้ไหมจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ <laughs> มาอีกคือเก่านะ FC ของพิธีกรรูปหล่อมาเท่าใดก็ซองต้นขึ้นนะ เอาเลยยายเอาเลยนะ เจ้ากรุงเดนมาร์กต้นนี้สวยมาตาก็ขอสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่ม เหมือนกับยายนั่นแหละ เอาตาก็ได้สองต้นคือกันสั้น <laughs> FC ของ พ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อคือกันนะ ในระดับมหาลัย อาจารย์ เอาเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้ มาเป็นโจทย์ มาตั้งโจทย์แล้วก็ให้นักศึกษา ไปหาข้อมูลมาพวกเธอ ไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี้มา มีประวัติความเป็นมาอย่างไรใครเป็นคนเอาให้มา ตั้งแต่สมัยไหนปีไหนพ.ศ.ไหนเอาใครเอามาให้ใครทำไมถึงเรียกเจ้ากรุงเดนมาร์ก ต้องมีที่มาสัน ต้องมีที่มาแน่นอน เอามา present หน้าห้องแล้วก็ทำเป็นวิทยานิพนธ์ส่งครูพร้อมนะส่งครู ห้างร้านบริษัท ร้านค้าร้านขายเอามาปลูกใส่กระถางไว้เวลาเขาแตกฟอร์มกอใหญ่ๆขึ้นมา 4-5 ต้น 6 ต้นนะสวยงาม ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่น และก็ทำให้คนที่เห็นนี่ รู้สึกเบิกบานเมื่อเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆเนาะไปซื้อของร้านตำหุ่ง ยาย ตำหุ่งคกนึง เจ้ากรุงเดนมาร์กในร้านของยายนี่คืองามแท้บ่ขายบ่กอนี่ว่าซั่น <laughs> ยายเราก็เอาเลยนะ500
ทำอะไรคะ
โอ้คุณตาวิถีไทยรีวิวงานจ้านี่ลง YouTube จ้าลง YouTube บาทนี้ ยายเราก็ขาย เพราะว่าเราก็ปลูกไว้เล่น แต่ว่ามีคนมาซื้อก็ขาย เป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่ปลูก บางคนถึงกับขายลงทางอินเทอร์เน็ต ทาง YouTube ทางเว็บไซต์นะ หรือว่าทางเพจ บางคนตั้งเว็บไซต์ขึ้นมา ตั้งเพจขึ้นมาเพื่อที่จะมี FC หรือว่าคนที่มีความสนใจเรื่องบอนนี่ เข้ามาดูด้วยกัน มาประมูลมา โพสต์ลงต้นบอนเจ้ากรุงไกเซอร์ต้นไหนสวยๆนะ เอามาโพสต์ลงแล้วก็มีการซื้อการขายกันนะ โอ้ เป็นชมรม เป็นกลุ่ม เป็นเพจนะ ลูกพงลูกเพจอะไรต่างๆ เข้ามาดูสวยงาม เอาละ สำหรับมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็เอาบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่มีความสวยสดงดงาม ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้แห่งการขอบคุณ และไม้เศรษฐกิจ มารีเทิร์นให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยงเนาะ ท่ามกลางเสียงฝน ฝนก็หยุดตกแล้วล่ะนะ วะว่าง แต่ก็ยังครึ้มๆอยู่นะ ยังครึ้มๆอยู่ เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไป สำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ยังบ่ได้อวยพรได้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อฮุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ เจ้ากรุงเดนมาร์ก บอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับท่านผู้ชม